ขณะที่สวสมชายออกมาระบุนะคะว่าถึงเวลาที่จะต้องเพิ่มโทษแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของกฎหมายการถวายความปลอดภัยแล้วก็แขวะก้าวไกลว่าอย่าแค่พูดนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับการก่อกวนขบวนเสด็จแต่ว่าจะต้องทำอย่างจริงจังนะคะพร้อมชี้ว่าหากไม่ใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมามันก็อาจจะเกิดกรณีน้ำพึ่งหยดเดียวสร้างความขัดแย้งคนรับผิดชอบก็คือคนยุคนี้เนี่ยแหละค่ะนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาพูดถึงกรณีที่มีกลุ่มทะลุวังนะคะได้มีพฤติการพยายามจะขับรถแซงขบวนเสด็จในขณะที่ขบวนกำลังแล่นผ่านทางด่วนพร้อมกับมีการบีบแตรรถยนต์ลากยาวระหว่างขบวนเสด็จผ่านโดยบอกว่าเรื่องนี้เป็นความไม่เหมาะสมอย่างยิ่งถึงจะอ้างว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์การทำโพลรวมถึงการขัดขวางขบวนเสด็จซึ่งเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยมีอยู่ในพรบถวายความปลอดภัยอยู่แล้วอาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขโดยอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมบทลงโทษเข้าไปในพรบดังกล่าวได้เลยส่วนที่ไม่ต้องเพิ่มเติมนะคะก็คือการที่เจ้าหน้าที่นั้นมีหน้าที่ในการถวายอารักขาและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานควรใช้กฎหมายที่ตัวเองมีอยู่ดำเนินการกับผู้ที่กระทำการดังกล่าวถ้าเราไม่หยุดตั้งแต่วันนี้เราไม่บังคับใช้อย่างตรงไปตรงมาตนขอเรียกร้องไปยังพรรคการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและในฐานะผู้นำฝ่ายค้านออกมาระบุว่าไม่เห็นด้วยขอให้แสดงในทางปฏิบัติอย่าพูดต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำเพราะว่ามวลชนเหล่านั้นเป็นผู้ที่ได้รับการประกันตัวจากสมาชิกสสอดีตอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดเห็นชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวมีเจตนาซ่อนเร้นชัดเจนเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมไม่ควรรวมถึงเป็นการคุกคามที่คนไทยนั้นรับไม่ได้นอกจากนี้สวสมชัยยังบอกว่าผมเรียนไปยังพรรคก้าวไกลถ้าท่านจะไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นของมวลชนสองฝ่ายที่ประทะกันขอให้พรรคก้าวไกลเริ่มต้นก่อนเลยแสดงให้สังคมและประชาชนเห็นว่าท่านมีความจงรักภักดีเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขบอกไปยังสสของพรรคท่านมวลชนของท่านว่าการกระทำดังกล่าวไม่ถูกต้องและขอให้ยุติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการกระทำบนท้องถนนในสภานอกสภาและในโซเชียลและสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวดสวสมชายบอกว่ามาตรการการรักษาความปลอดภัยประมุขผู้นำของประเทศในโลกนั้นมีมาตรการที่ชัดเจนเช่นในประเทศยุโรปก็ใช้มาตรการรุนแรงมากกว่านี้กรณีที่เกิดขึ้นบุคคลที่นายพิธาได้ประกันตัวมาและยังเคลื่อนไหวอยู่ซึ่งขณะนี้ยังเห็นความเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่องเป็นการกระทำที่เกิดจากการปลุกเร้าของพรรคการเมืองเป็นการปลุกเร้าความคิดเป็นการเชื่อที่ผิดๆโดยมาตรการในการปิดถนนก็มีการปรับเนื่องจากท่านก็ทราบถึงปัญหาการจราจรในกรุงเทพ หลายครั้งนะคะมีการเสด็จไปพร้อมกับรถของประชาชน หรือบางครั้งอาจจะมีการปิดเส้นทางเท่าที่จำเป็น ฉะนั้นการเสียเวลาเพื่อให้ขบวนเสด็จไปทันภารกิจ และใช้มาตรการคุ้มกันประมุขเป็นมาตรการที่ถูกต้องแล้วค่ะ